หมึกไปไหนหมด <coughs> โดนครับ โดนครับ โดนนะ อือหือ กระดองแน่เลย โดนครับ อืม กระดองครับ โอเค <laughs> นี่ กระดองครับท่านผู้ชม อือหือนี่ไง ครับหมึกกระดองครับ